สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคู่นี้คู่ GA น่าสนใจอีกแล้วค่ะนะคะสำหรับ GA เมื่อวานนะคะเราก็เทรดหน้า buy GU เราเทรดหน้า sell นะก็คือคู่ไหนก็กำไรนะคะเวอร์วังนะคะเออเนาะอ่ะยินดีด้วยนะคะทั้งสมาชิก TikTok นะคะเพจแม่บ้านเทรด Forex ช่อง YouTube แม่บ้านเทรด Forex ทุกช่องเลยนะจ๊ะโอเคงั้นวันนี้เรามาดู GJ กันนิดนึงค่ะว่าจะไปยังไงนะเราไปดู H4 จ้านะคะสำหรับ H4 เห็นไหมคะลักษณะของเขาคือนะคะ sideway ขึ้น sideway ขึ้นนะคะ High H4 สูงขึ้นนะโอเคแต่ว่าไปเจอต้านชุดนี้ก็ดันราคาลงมาดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นหน้า buy นะแต่จะไป buy จุดไหนอย่างไรโอเคน่าสนใจค่ะนะคะสำหรับเช้านี้ลงมาแล้วนะคะโค้ชแพมก็เนี่ยค่ะเวลาเราเทรดในวันนะเวลาเราได้กำไรก็คือจบค่ะ <laughs> พอเช้ามาก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะจ๊ะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบว่าย่อลงมากำไรลดค่ะเพราะแพมจะไม่ชอบนะชอบแบบกำไรเต็มเต็มจำนวนนะคะเท่าไหร่เท่านั้นนั่นคือกำไรของฉันนะคะโอเคนี่คือแผนการเทรดวันนี้นะคะสำหรับคู่ GA น่าสนใจสวยนะคะคู่นี้น่าสนใจสาวก GA ก็จับจ้องมองได้ค่ะจับจ้องมองได้จริงๆก็ควรประมาณราวๆนี้นะคะเดี๋ยวขยับนิดหนึ่งโอเคนะราวๆนี้นะคะสำหรับ GA นะนี่คือแผนการเทรด GA ค่ะไม่ได้ยากเลยนะคือแบบมองแล้วมันสวยว่าแพมก็เลยอยากเอามาฝากทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างลูกศิษย์เองแน่นอน GA ก็แพมก็นะคะซิก buy ใช่ไหม buy ตั้งแต่บ่ายค่ะนะคะจนดึกนะคะถ้าใครยังถืออยู่ก็คงได้กำไรไปอีกหลายรอบแต่สำหรับใครที่ได้กำไรแล้วก็ได้กำไรอีกอะนะคะโอเคสรุปมันก็ขึ้นนะคะมันก็ขึ้นกลางดึกนะแล้วมันก็ย่อนี่คือ Forex ค่ะสลับนะคะกดดัน <laughs> อะไรแบบนี้นะแต่ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะคู่นี้สวยนะต้องบอกว่าคู่นี้สวย GA นะคะจับตานะคะสาวก GA ค่ะนะคะ VIP ทุกท่านนะคะคู่นี้สวยนะนะคะถ้ายังไงก็ช่วยกันดูช่วยกันรวยนะคะทุกคนสามารถทำกำไรได้ด้วยตัวเองรู้จักวิธีการรู้จักเทคนิคนะคะสิ่งที่นะคะ VIP จะได้มากกว่าสำหรับคนที่ตามแค่ตามติดตามเพจคือท่านจะมีความรู้ท่านจะรู้ว่ากราฟเนี่ยอ๋อมันทำไมถึงวิ่งแบบนี้อ๋อทำไมมันถึงขึ้นอ๋อทำไมมันถึงลงนะคะแต่สำหรับใครที่ตามก็โอเคได้จุดเข้าแหละแต่ว่าไม่ได้รู้ความจริงทั้งหมดนั่นเองนะจ๊ะโอเคนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนแบบนะคะต้องการเรียนรู้แบบจริงจังมีความรู้ในการเทรด Forex เอาความรู้ไปไว้ในสมองของเรานะคะหรือว่าเอาความรู้ไว้เป็นองค์ความรู้ของเราเพื่อให้เราได้กำไรในตลาด Forex นั่นเองนะคะก็สามารถสนใจก็ทักมาที่ ID Line PAMMY เลข95ตัวหรือว่านะคะช่องทางข้อความนะคะไลน์ที่ติดต่อกับโค้ชแพมก็คือ Line ID PAMMY เลข95ตัวนะคะหรือว่าเพจแม่บ้านเทรด Forex ค่ะทักมาที่ข้อความได้นะจ๊ะยินดีต้อนรับสมา